โอเคนะครับคาบนี้เราจะมาประยุกต์ใช้ กับการใช้งานจริงๆ ยกเคสตัวอย่างคือการขายสินค้าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ปกติเราจะเห็นเขากรอก สินค้ากรอกจำนวนถูกปะ ถ้าเขาขายสินค้าก็คือยกสินค้ามาสแกนเข้าสแกนเนอร์ปั๊บมันก็ติดมันก็เข้ารหัสสินค้าไปเลยถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้ามันมี100 กว่าชิ้นล่ะ เขาคงไม่สแกน100 ชิ้นใช่ไหม เขาก็สแกนแค่อะไรครับ ครั้งเดียวแต่ใส่จำนวนชิ้น แล้วคูณแล้วก็ตริกไป ตริกนี่คือเอายกสินค้ามาสแกนไป เห็นทั่วๆไป ทุกห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ โจทย์วันนี้คืออยากให้ประยุกต์ใช้ดูซิว่าเราจะประยุกต์ใช้กับงานธุรกิจจริงๆได้ไหม ผมยกแค่จุดจุดหนึ่งนะ แน่นอน นี่คือการ แยกตัวอักษร ถ้าในเอกสารในหนังสือเราคือบทที่16คำสั่งที่แยกตัวอักษรแยกออกจากกันว่าอะไรคืออะไรจำนวนคืออะไรยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรนี่แค่จุดเดียวนะจุดเดียวจริงๆมันมีหลายส่วนหลายจุดมากแต่เรายกตัวอย่างแค่จุดเดียวว่า ถ้า ต้องการที่จะเอาข้อมูลหรืออะไรต่างๆออกมาจากสตริงแล้ว มาใช้ในการทำงานจริงๆจะเป็นยังไง ผมลองทดสอบรันให้ดูนะ สิ่งที่อยากได้นะอันนี้เป็น prototype ให้รู้ว่าความคิดเป็นยังไง แล้วถัดมาก็คือต้องเขียน อย่างเช่น ลูกค้าหยิบสินค้ามา24ชิ้น พนักงานเขากด24คูณ แล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้า สมมติรหัสสินค้าเป็นอะไรครับ1 2 3 4 5นี่คือรหัสสินค้า แล้วก็กดปุ่ม enter หรือสแกนตัวสแกนนั้นจะ enter อัตโนมัติ สิ่งที่ออกมามันแยกจากตัวนี้คือจำนวนสินค้ามันเท่าไหร่ครับ24รหัสสินค้า1 2 3 4 5ผมให้ทดสอบก็คือคีย์อย่างนี้เข้าไปแล้วกดตัวนี้แล้วแยกออกมา2ตัว ส่วนตัวนี้รหัส1 2 3 4 5มันจะไปค้นกับ database เอง มันก็แสดงเป็นสินค้าออกมาใช่ไหม ราคาสินค้าออกมามันเอาราคาตั้งคูณกับอะไรครับ คูณกับจำนวนถูกไหม มันก็เป็นยอดรวมสุทธิ เนี่ยหลักการคิดง่ายๆในการคำนวณสินค้าวันนี้เราเป็นเคสตัวอย่างที่ apply กับงานธุรกิจที่เราเห็นกันแล้วดูว่า เขาใช้อย่างนี้ทำเพื่ออะไรยังไงบ้าง โอเคไหมครับ อ่ะวันนี้ลองให้ทำโจทย์ข้อนี้นะครับว่าใครทำได้บ้างเราวันนี้ทำให้ได้ แล้วท้ายเราจะเฉลยกันนะครับ